สวัสดีครับผมพบกับโจ้อีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่กับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับนะฮะตัวนี้สีดำนะครับบอกเลยว่าหาดูได้ยากมากๆเลยนะครับสำหรับตัว เอส ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นสีดำนะครับผมนี่นะฮะตัวนี้สีดำภายในสีส้มนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นรถคันที่รอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยครับผมนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ใช้งานนะครับตอนนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเลยไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ศูนย์ เจ็ด หรือว่าเป็น แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับเรามีตอนนี้สต็อกเราเหลือๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ตอนนี้กำลังเลงอยู่ก็ inbox หาโจ้ได้เลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันสวยๆครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับเจ้า เอส โอ เซเว่น นะครับตัวนี้สีดำนะครับบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะฮะสำหรับ รถ เอส ยู วี นะฮะตัวนี้วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลต่อหนึ่งการชาร์จนะครับนะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ล้านสามเก้าเก้าเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ไฟสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟ Daytime นะครับที่เป็น แอล อี ดี เลยนะครับไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับปรับสูงต่ำอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้สามารถปรับมุมองศาของไฟหน้าได้เลยนะครับตามความต้องการเลยนะครับนี่ สีดำบอกเลยว่าหล่อมากๆเลยนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานนะครับนี่นะ เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับนี่นะ นี่ตัวนี้ให้มาล้อขนาดใหญ่ๆเลยนะครับขอบยี่สิบนะครับสองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเลยนะครับสนใจนะครับก็มาทดลองขับได้เลยนะครับที่โชว์รูมนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะ หล่อๆแบบนี้เลยนี่นะฮะ ตัวนี้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับนะฮะตัวนี้ติดฟิล์มไปที่เรียบร้อยนะครับนะ สวยๆเลยนะครับตัวนี้ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับนะฮะตัวนี้สามารถตั้งระยะ ความสูงได้นะครับผมนี่นะ นี่ ภายในนะครับเบาะพับได้นะครับเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับผมนี่นะ นี่ กดปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราดูภายในนะครับสำหรับเจ้า เอส โอ เซเว่น นะครับนี่นะครับ เบาะภายในจะเป็นสีส้มนะครับนะฮะสำหรับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับภายในจะมีอยู่สองสีนะครับมีสีดำกับสีส้มนะครับสำหรับคุณลูกค้าชอบสีไหนก็แจ้งได้เลยนะครับนะฮะเรามีทุกสีเลยนะครับ นี่นะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพร้อม Memory Seat นะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เลยหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับเป็น Glass roof นะครับผมนะฮะและพร้อม ม่านไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นี่ม่านไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่นะครับนี่นะฮะ จอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับนี่เอียง เป็น welcome นะครับตัวนี้สามารถเอียงมาตาม ผู้โดยสารนะครับนี่นะปรับจริงๆของเขาปรับเอียงได้นะครับว่าจะเอาไปมุมตรงไหนนะฮะ คอนโซลกลางนะครับเป็น Wireless Charger นะครับเป็นแบบ Fast Charge นะครับนี่มีช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้ที่เปิดนะครับเป็น แบบ Butterfly นะครับผมนะฮะที่สำคัญตัวนี้ สามารถ วาง เครื่องดื่มนะครับตัวนี้ก็จะมีลมออกด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ นี่เลย นี่กระจกเป็นแบบไร้ขอบนะครับ นี่มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับนี่ เบาะด้านหลังนะครับนี่ นั่งสบายมากๆเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ นี่ของเรามีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับพร้อมปรับเป็น นี่เลยนะครับนี่นะปรับเป็นไฟฟ้านะครับนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นช่อง Type C นะครับที่ชาร์จแบตนะครับนี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับที่ผมพาทุกท่านได้ชมนะฮะสำหรับตัว เอส โอ เซเว่น นะครับสีดำนะครับนะฮะสนใจรถสีไหนนะครับก็สามารถ inbox มาได้เลยนะครับนะฮะชอบสีไหนก็แจ้งได้เลยนะครับผมนะฮะตัวนี้แคมเปญสุดพิเศษเลยดาวน์ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหรือดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจก็อย่าลืมทักมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ